Payday เงินออกช้อปเลย เก็บคูปองร้านโค้ดคุ้มที่หน้าแอป Shopee ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันที จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับ ตัวแรกนะครับผม ซิมเทพทอ หนึ่งร้อย กิกนะครับ ปกติ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า Fast หกสิบ กิก เน็ตเร็ว หนึ่งพัน เมก เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น ยี่สิบ เมก หนึ่งร้อย กิก โทรฟรี ทรู ดี แท็ก ได้ไปเลยนะครับ เน็ตนี้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เน็ต หก เมก หนึ่งร้อย กิก นะครับ ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ใช้กันยาวๆเลยจ้า อย่าลืมนะครับ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้มี flash sale ทั้งวันเลย เก็บโค้ดหน้าแอป Shopee ด้วยนะจ๊ะ จะได้รับโค้ดส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับผม จากราคาเต็มลดเลย อย่าลืมนะครับผม ซิมเทพต้อง Melonthai